สวัสดีครับผม Ton Thanadon ครับ และนี่คือกัปต้น อี พี สิบสอง อี พี นี้เราจะมาเปิดเผยความลับส่วนตัวของเรานั่นก็คือ ผมเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ คุณฟังไม่ผิดว่าผมอ่ะเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาในประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเซเว่น วันนี้เรามาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบเยี่ยมชมดูกิจการของเรา ว่าวันนี้ลูกค้าเข้าร้านเซเว่นของเราเยอะไหม ในหนึ่งบิลเฉลี่ยแล้วลูกค้าใช้จ่ายในร้านเซเว่นของเราไปกี่บาท แล้วก็ วันนี้ยอดขายเป็นยังไง โดยเฉลี่ยแล้ววันนี้กำไรเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ แน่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 ผมรู้ว่าคุณไม่เชื่อผมใช่ไหม งั้นไปดูหลักฐานการเป็นเจ้าของร้านเซเว่นของผมกันครับแท้ๆและนี่คือหลักฐานของการเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยของผมครับ ก็คือ ผมเป็นผู้ถือหุ้น CPALL ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจค้าปลีกเกี่ยวกับเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทย ซึ่งมีสาขามากกว่า หนึ่งหมื่น กว่าสาขา และผม ถือหุ้น CPALL อยู่จำนวน หนึ่ง หุ้นในราคา หกสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ในตลาดซื้อขายกันอยู่ที่ราคา หกสิบห้า บาท ดังนั้น ผมจึงมีส่วนของการเป็นเจ้าของเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทย เพราะว่าผมถือหุ้น CPALL อยู่จำนวน หนึ่ง หุ้นนะครับ แต่ ทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์ในการบริหารธุรกิจนี้ หรือมีสิทธิ์ออกเสียงใดๆในกิจการเซเว่นอีเลฟเว่นนี้ เพราะว่าอะไร ไปดูข้อมูลกันครับ ก็เพราะว่าจำนวนหุ้นที่จดทะเบียนที่ชำระแล้วของบริษัท CPALL จำกัดมหาชน ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้าน หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด หุ้น ซึ่งผมถืออยู่หนึ่งหุ้น ดังนั้นผมจึงมีส่วนของการเป็นเจ้าของ เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทย หนึ่งใน แปดพันเก้าร้อย กว่าล้าน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ศูนย์จุดศูนย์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  คือเป็นเศษเสี้ยวของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือในส่วนของความเป็นเจ้าของคือผม แทบจะไม่มีความหมายอะไรในการเป็นเจ้าของอ่ะ คือเป็นเจ้าของก็จริงแต่ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น เพราะ ผมไม่ได้มีทุนให้บริษัทไปดำเนินกิจการระดับล้านอะไร ผมแค่มี หกสิบ บาทอะที่ช่วยเขาในการซื้อหุ้นเขาหนึ่งหุ้นอะเพราะว่าผมถืออยู่หนึ่งหุ้น เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วผมจะได้ประโยชน์อะไรจากการซื้อหุ้น CPALL หรือถือหุ้น CPALL จำนวนหนึ่งหุ้นนี้ คือ หนึ่ง ผมจะได้ส่วนต่างจากการขายหุ้น CPALL เช่น ตอนนี้ผมซื้อผมซื้อมาในราคา หกสิบ บาท ตอนนี้ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อยู่กันที่ หกสิบห้า บาท ดังนั้น ถ้าผมขายผมจะได้กำไรส่วนต่างที่เรียกว่า Capital Gain คือ ห้า บาท ซื้อมา หกสิบ ขาย หกสิบห้า ส่วนต่าง ห้า บาท นี่คือสิ่งที่ผมจะได้ถ้าผมขายนะ สอง ถ้าผมไม่ขายหุ้น ผมถือหุ้น CPALL ต่อไปจำนวน หนึ่ง หุ้นนี้ ผมจะได้อะไร ก็จะได้ Dividend Yield หรือเงินปันผล แล้วเงินปันผลนี้จะได้มาได้ไง ก็คือ มาจากการที่ บริษัท CPALL ดำเนินกิจการก็คือเซเว่นมีลูกค้าเข้าเยอะ ถ้ากำไรเยอะเขาก็จะแบ่ง กำไรมาให้ผู้ถือหุ้น เช่น ถ้าปีนี้กำไรเยอะมาก เขาก็จะประกาศว่าปีนี้จ่ายปันผล หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง หุ้น ดังนั้นถ้าผมถือหุ้นอยู่ หนึ่ง หุ้น ผมก็จะได้เงินปันผล หนึ่ง บาท ถ้าผมถืออยู่พันหุ้น ผมก็จะได้เงินปันผล หนึ่งพัน บาท แต่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินกิจการและผลกำไร และอยู่ที่ว่าบริษัทจะตัดสินใจประชุมกันแล้ว จะจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะ อี พี นี้เราก็เป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น จริงๆ แต่เป็นส่วนน้อยมาก เพราะถืออยู่หนึ่งหุ้นในจำนวนหุ้นทั้งหมด แปดพันเก้าร้อย กว่าล้าน ดังนั้นเราเป็นเจ้าของแต่น้อย <laughs> โอเคเนาะ แล้วสำหรับใครที่ อยากจะทำตามเราในการลงทุนหรือซื้อหุ้นอะไรก็เราไม่แนะนำให้ทำตามถ้าไม่มีความรู้และไม่รู้จักกิจการจริงๆ คุณจะเห็นได้ว่าผมซื้อหุ้น CPALL จริง แต่ซื้อแค่หนึ่งหุ้น เพราะอะไร เพราะว่าผมจะซื้อมาทำคอนเทนต์ว่าผมเป็นเจ้าของเซเว่นเนี่ย ดังนั้นผมไม่ได้ชักนำหรือชี้นำให้คุณทำตาม สุดท้ายคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจเอง เพราะมันก็คือเงินของคุณเอง หรือสิ่งที่คุณจะทำเอง ยังไง ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้ามันง่าย ใครๆก็มาทำแบบนี้หมดใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่า อี พี นี้จะออกแนวความรู้หรือเป็นวิชาการเล็กน้อย แต่เราก็ไม่ได้จะเคร่งเครียดอะไรนะครับผม และเราก็ไม่ใช่ไลฟ์โค้ช เรามาทำคอนเทนต์โดยการซื้อหนึ่งหุ้นก็แสดงถึงความเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศไทยได้ ในการถือหุ้น CPALL แค่หนึ่งหุ้นไง อืม ก็ อี พี นี้เป็นเกี่ยวกับความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ จะเห็นได้ว่า อี พี ที่ผ่านมา สอง อี พี เราอยู่ในห้องครัวทำอาหาร ทำไม อี พี นี้เราโดดมาเป็นเวนี้ มาเป็นเกี่ยวกับความรู้หรือเกี่ยวกับการลงทุน ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำในช่องนี้จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ความชอบทุกอย่างที่ผมสนใจและผมและเป็นตัวผม ยังไงก็ฝากติดตามกับต้น อี พี สิบสอง นี้ ที่ผมเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วมารอดูต่อไปว่า อี พี สิบสาม ผมจะทำอะไร สวัสดีครับผม